สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 15 ธันวาคม 2566 นะครับ
Give it to me like.
วันนี้เซ็ตปิดช่วงเช้านะครับ บวกอยู่ 13.61 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,392.55 จุดนะครับ ถือว่า set sideway เปิดกระโดดขึ้นมาเป็นสีเขียว ในวันถัดไปย่อมจะเป็นสีเขียวต่อไปนะครับ วันนี้เราจะไปดูนะครับ Top Money In นะครับที่นักลงทุน พากัน นำเม็ดเงินเข้ามานะครับ ใน top 5 นะครับ ตัวแรกก็คือ KBank นะครับ KBank วันนี้นะครับก็บวกขึ้นไปทั้ง 2 บาทนะครับ ปกติ KBank ก็จะ ขึ้นลงอยู่ 2 บาทนะครับ ลบก็บาทหนึ่งขึ้นก็ 2 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 130.50 บาทนะครับ ไปดู Fundamental ของ KBank กันนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาบวกอยู่ 1.16% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาลบอยู่ 1.14% แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไป 2.35% นะครับ PE 8.41 มี yield อยู่ 3.11 มี EPS อยู่ที่ 1. EPS อยู่ที่ 13.62 นะครับกำไรสุทธิต่อหุ้น แล้วก็มี DPS ก็คือปันผล ล่าสุดนะครับอยู่ที่ 0.50 นะครับด้วยราคา 130.50 บาทนะครับ ก็พิจารณาดูนะครับ จังหวะของกราฟนะครับในตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นจังหวะจะพุ่งขึ้นไปทดสอบเส้น200วันนะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าโอกาสที่จะพุ่งทะลุเส้น200วันได้ เนื่องจากว่าเป็นการทดสอบรอบที่2นะครับ เดิมทีก็ย่อลงมาจากเส้น200วันทีนี้ตัวนี้ก็ดูเหมือนว่าจะดีดกลับขึ้นไป แล้วก็ราคาตอนนี้ยืนอยู่เหนือเส้น200วันนะครับ ราคายืนอยู่เหนือเส้น200วันแล้วนะครับ ต่อไปเขาก็ต้องยืนเหนือเส้น200วันให้ได้นะครับ โดยเขาจะต้องมีparabolic SAR ในวันถัดไปย่อตัวลงมาด้านล่างนะครับ จังหวะนี้นะครับจะเห็นว่า MACD sideway กลับขึ้นด้านบนนะครับ มี sentiment ในการซื้ออยู่ฝั่งด้านบนนะครับ แม้ว่า MACD ยังไม่ถึงเส้น 0D นะครับ แต่ว่า RSI ยังคง sideway ขึ้นไปที่ 52 โอกาสที่ราคาจะพุ่งยาวขึ้นไปนั้นมีอยู่นะครับ แม้ว่าตอนนี้นะครับ volume ไม่ค่อยเข้านะครับ volume เป็นส่วนใหญ่เป็นขายนะครับ อยู่ที่ 7.03 million นะครับ OBV ก็ยังคง sideway ถึง sideway up นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะถัดไปของ KBank ถ้าเซ็ตยังคงบวกนะครับ ก็คือจะค่อยๆทำกำไรขึ้นไปที่จุดสูงสุดด้วยราคา 136 บาทนะครับ ตอนนี้ราคารับอยู่ที่ 130 บาทนะครับ ราคาก็จะ sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดของกรอบ linear regression นะครับ เราก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ถัดมาตัวที่2นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นมาได้นะครับสำหรับ BDMS นะครับ เม็ดเงินเข้าล่าสุดของ KBank ก็คือ 482.447 million นะครับ Value ก็อยู่ที่ 912.57 million นะครับ ส่วน BDMS ตัวที่ 2 นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.25 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 26 บาทนะครับ มีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น 451.35 million แล้วก็มี value 740.39 million นะครับ จังหวะของ 3 เดือนที่ผ่านมาลบอยู่ 2.80% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ 1.59% แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 0.97% นะครับ PE อยู่ที่ 30.2 เท่า มี yield อยู่ที่ 2.33 มี EPS อยู่ที่ 0.66 แล้วก็มี DPS ที่ 0.35 ด้วยราคา 26 บาทนะครับ ก็ถ้าลงทุน 26 บาท แต่ก็ได้การปันผลที่ 0.35 ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่แพงนะครับ ไปที่การเคลื่อนที่ของราคาจากกราฟนะครับ ก็จะเห็นว่าราคาเมื่อเข้าลงมาต่ำสุดของกราฟเรียบร้อย ทีนี้ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ตัวนี้โอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปมีสูงนะครับ เพราะว่า RSI ชี้ขึ้นไปที่ 46 นะครับ แล้วก็ MACD ก็กำลังจะกลับขึ้นไปที่เส้น zero โดยมี sentiment ในฝั่งซื้อนั้นสูงกว่านะครับ คือฝั่งบวกนั่นเองนะครับ volume เป็น volume เขียวนะครับ วันนี้ก็เข้าไป 27 28.272 million นะครับ แล้วก็ OBV ก็ sideway ขึ้นมานะครับ จากตรงนี้ก็จะเห็นว่า sideway ขึ้นมายกเว้นตัว parabolic SAR ที่จุดไข่ปลานะครับอยู่ด้านบน ตัวนี้ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปที่ราคา 26 บาทนะครับ ตอนราคา 26 บาทจุด886 นะครับ ตอนนี้ราคาแนวรับอยู่ที่ 26 บาทนะครับ แต่ว่าแนวต้านสำคัญก็คืออยู่ที่ 26.86 แต่ว่าแนวต้านอีกตัวหนึ่งก็คือเส้น200วันอยู่ที่ 27.94 นะครับ ก็ห่างทิ้งห่างกันไป แต่ว่าราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปด้านบนนะครับสำหรับตัว BDMS นะครับ จังหวะถัดไปก็คือทำกำไรนะครับ ก็เรียนให้นักลงทุนได้ลองพิจารณาแล้วครับว่าจะเก็งกำไรอย่างไรนะครับ มาตัวที่ 3 นะครับ AOT นะครับ หลังจากที่ย่อลงไปอย่างรุนแรงคราวนี้ เมื่อเห็นเซ็ตดีดกลับขึ้นมาราคาก็เลยดีดขึ้นมานะครับ บวกขึ้นไป1จุดดีดขึ้นมาครับ1 1.75 นะครับสตางค์นะครับ ถือว่าบวกขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 61.50 นะครับสำหรับ AOT นะครับวันนี้ก็มีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น 304.1441 million นะครับ แล้วก็มี value ทั้งหมด 1,803.28 million นะครับสำหรับ AOT นะครับ เพราะว่า 3 เดือนที่ผ่านมาเขาลบไป 13% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 10%และ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 2.50% นะครับ มี PE 97.1 เท่านะครับ แล้วก็มี yield 0.60 น้อยนะครับ ฝั่ง yield นะครับ ปกติเขาจะไม่มีนะครับเขาเพิ่งมา แตกแยกออกจำหน่ายกันตอนนี้นะครับ แล้วก็มี EPS อยู่ที่ 0.62 นะครับ แล้วก็มี DPS ที่ 0.36 นะครับ คือปกติ คือของเดิมของ AOT นะครับ ถ้าเราเคยดูกันนะครับ และจดจำกันไว้นะครับ จะเห็นว่า AOT ไม่มี yield ไม่มีการปันผลนะครับ แต่ล่าสุดนั้นเริ่มมี แสดงว่า ในการค่อยๆดีดกลับมาของ AOT ก็น่าจะเป็นผลกำไรที่งดงามนะครับ เพราะฉะนั้น ไปดูว่าน่าจะเข้าได้หรือยังสำหรับ AOT นะครับ จากจังหวะนี้จะเห็นว่าราคาก็ดีดสวนกลับขึ้นไปอย่างรุนแรงและเป็นแท่งเทียนสีเขียว แล้วก็แถมว่าเปิดกระโดดขึ้นไปด้วยนะครับ แบบนี้ก็เหมือนกับว่ายินยอมให้ทำกำไรขึ้นไปอย่างงดงามนะครับ แล้วก็ parabolic SAR หรือจุดไข่ปลา พลิกกลับขึ้นมาเป็นแดนบวกนะครับ แล้วก็ MACD ชี้ขึ้น แล้วก็มี sentiment ในฝั่งบวกนะครับในการซื้อขายในฝั่งบวก RSI อยู่ที่ 43 sideway ขึ้นมา แล้วก็มี volume ในการซื้อนะครับ เพราะฉะนั้น volume ในการซื้ออยู่ที่ 29.55 million นะครับ แล้วก็ OBV ก็กำลัง sideway กลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น สะดวกสบายนะครับเป็นหุ้นที่มีไฟเขียวนะครับ คือจะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปที่จุดสูงสุดของ linear regression ที่ 69 บาทนะครับ ตอนนี้ราคารับอยู่ที่ 61.50 นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ราคาจะสูงขึ้นไปที่ 69 บาทนะครับ แล้วก็ราคาสูงสุดของ ราคาต้านทาน นะครับตัวต้านทานสำคัญก็อยู่ที่ 69.93 บาท ก็คือเส้น2รายวันนั่นเองนะครับสำหรับ AOT ก็จะทำกำไรกับท่านนักทุนต่อไปนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ราคาก็จะบวกไปที่ 69 บาท จากตอนนี้อยู่ที่ 61 บาท ก็บวกไป 3 บาทนะครับถ้านักทุนพึงพอใจหรือเปล่าก็ลองพิจารณาดูนะครับ มาที่ตัวที่ 4 ก็คือ CPALL นะครับ CPALL เดิมทีก็ย่อลงมานะครับ หลังจากที่เขาย่อลงมานานแล้วย่อต่อเนื่องนะครับ แต่ตอนนี้กำลังจะดีดกลับขึ้นมาเพราะว่าเซ็ตนั้นบวกขึ้นไปนะครับ เยอะทีเดียวนะครับ ตอนนี้ CPALL อยู่บวกอยู่ 1 บาทนะครับ อยู่ที่ 54 บาทนะครับ แล้วก็ 3 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 14% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 5.68% แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกคืนมาตั้ง 1.41% นะครับ PE 29 เท่านะครับ มี yield อยู่ 1.42 มี EPS ที่ 1.41 แล้วก็มี DPS ที่ 0.75 นะครับ ด้วยราคา 57 บาทนะครับ ก็แต่ก็ยังคงน้อยกว่าปตทนะครับ แต่ว่าถ้าลงทุนก็ลงทุนมากกว่าปตทนั่นเอง ไปดูจังหวะของ CPALL นะครับ ก็ ค่อยๆดีดกลับขึ้นมา แล้วตอนนี้ก็กำลังยืนเหนืออยู่กึ่งกลาง พยายามที่ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ราคาก็ sideway ขึ้นมาหลังจากที่ย่อลงไปนานนะครับ วันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเปิดบวกขึ้นมานะครับเป็นแท่งเทียนสีเขียวเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้จะบวกต่อนะครับ โอกาสที่บวกต่ออยู่ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ Parabolic SAR เป็นวันแรกที่อยู่ด้านล่าง บ่งบอกว่าเป็นขาขึ้นนะครับ MACD ก็กำลังดีดกลับขึ้นมา sentiment ในการซื้อนะครับอยู่ในฝั่งแดนบวกเพราะฉะนั้น ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นจังหวะ ขาขึ้นหรือ rebound นะครับ RSI ก็อยู่ที่ 48 นะครับก็ถือว่า sideway ขึ้นไปเหมาะสมนะครับแม้ว่า volume เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับ ก็เหมือนกับว่าถ้าขึ้นต้องขายอะไรประมาณนี้นะครับแต่เราก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าโอกาสที่ sideway ขึ้นไปที่ราคา 57 บาทนั้นมีสูงตอนนี้ราคาอยู่ที่ 54 โอกาสที่จะขึ้นไปเจอแนวต้านอยู่ที่ 57 แล้วก็แนวต้าน2เส้น2และวันคือ 61 บาทนะครับ OBV ยังคง sideway ขึ้นไปนะครับคือหุ้นถ้าเกิดเราเล่นจังหวะตามขาขึ้นเราต้องคือมันจะต้องได้กำไรอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องทนถือให้กำไรนั้นไปถึงที่จุดไหน จุดไหนนะครับก็ลองพิจารณาดูครับท่านนักลงทุนครับ จังหวะนี้ก็ ค่าควรที่จะเข้าเก็งกำไร CPALL นะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับคือ GPSC นะครับล่าสุดบวกขึ้นไป 1.50 บาทนะครับอยู่ที่ 48.75 นะครับ3เดือนที่ผ่านมานะครับไม่บวกไม่ลบนะครับ1เดือนที่ผ่านมาบวกไป 4.28 เท่ากับ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมา 4.28 เช่นเดียวกัน PE อยู่ที่ 47.92 เท่านะครับแล้วมี yield อยู่ 1.06 แล้วก็มี EPS ที่ 1.14 มี DPS ที่ 0.30 นะครับด้วยราคา 48 บาท ถือว่า ยังแพงอยู่นะครับ แพงอยู่เพราะว่า ถ้าเกิดเทียบกับปตทที่ 35 บาท แต่ว่าปตทนั้นปันผลที่ 0.8 นะครับแต่ว่า GPSC นั้น มีค่าที่ 48 บาท .75 เยอะกว่าปตทนะครับแล้วก็มีการปันผลเพียง 0.30 อันนี้ก็อยู่ที่นักทุนจะชื่นชอบในหุ้นแต่ละตัวนะครับใน Market Cap แล้วก็ทิศทางการทำกำไรของแต่ละตัวนะครับ ไปดูจังหวะของนะครับของเขาก็คือเขา sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับตัวนี้มีโอกาสขึ้นไปทดสอบ แนวต้านสำคัญก็คือ 54 บาทนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 48 บาท 75 แต่ว่าโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปชนเส้น2และวันได้ที่ 54 บาทก็มีโอกาส เพราะฉะนั้นราคาก็ดูเหมือนว่าจะ sideway ขึ้นไป MACD ยังคงยืนเหนือเส้น Signal นะครับแล้วก็เส้น zero นะครับ โอกาสคือ sideway ขึ้นไปนะครับ ยืนยันด้วย RSI 61 นะครับ sideway ขึ้นไป volume ก็เป็น volume เข้าซะส่วนใหญ่เป็น volume ซื้อนะครับเป็นแท่งเทียนเขียวอยู่ที่ 12.83 million นะครับแล้วก็ OBV ก็ sideway ขึ้นไปอยู่ที่ 160.26 นะครับ sideway ขึ้นไปแสดงว่ายังคงสามารถที่จะทำกำไรขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่ 54 บาทได้นะครับสำหรับตัว GPSC นี่ก็คือแนวโน้มของหุ้นทั้งหมดที่เรานำเรียนให้ท่านนักทุนได้ลองนำไปวิเคราะห์วิจัยกันต่อแล้วก็เพื่อวางแผนในการทำกลยุทธ์นะครับ ก็ฝากท่านนักทุนได้ลองพิจารณาดูตามนี้นะครับ ก็ มันมีแนวโน้มที่จะเป็นบวก แล้วก็ทำกำไรให้กับท่านในช่วงจังหวะระยะเวลาสั้น ๆ นี้นะครับก็จากจุดหนึ่งไปจากอีกจุดหนึ่งนะครับท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับยังไงก็กดแชร์กดติดตามกดถูกใจกด subscribe หากท่านชื่นชอบ แล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามา แล้วก็โดเนทเข้ามา ก็กราบขอบคุณอย่างสูง ยังไงไว้พบกันในคลิปเด็ดๆถัดไป สวัสดีครับ
Give it to me like.